สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ หะดีษโดยอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องที่ รับชมแล้วก็ติดตามรับฟัง เรื่องราวของ อิสลามทุกท่านนะครับ วันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะเรียกพวกเรารวมตัว ในทุ่งมะฮชัร นะครับก็คือทุ่งที่เราทุกคนจะต้องไปยืน เพื่อรอ การตัดสินรอคำพิพากษา จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นทุ่งที่เราไม่สามารถจินตนาการถึงความวุ่นวาย ไม่เป็นทุ่งที่เราไม่สามารถ รู้ยอด ของผู้คนในวันนั้นได้ ว่ามันจะมากมายล้นหลามขนาดไหนก็ตาม วันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะรวมตัวพวกเรา นะครับในซอฮีฮ์ตัรกีบวะตัรฮีบได้เคยเล่าเอาไว้นะครับว่า จากหะดีษของท่านอิบนุฮิบบาน แล้วก็ท่านตับรอนีนะครับได้เคยกล่าวว่าท่านอิบนุอุมัรนะครับได้เคย เล่าว่าท่านนบีได้เคยพูดเอาไว้บอกว่า ยัจตามิอูนะเยามัลกิยามะห์ พวกเราจะถูกรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งในวันกิยามะห์ ฟายุกอลูซึ่งในวันนั้นจะมีเสียงกล่าวว่า ไอนะฟูกอรอฮาดิฮิลอุมมะห์ คนจนๆในประชาชาตินี้ เขาอยู่ตรงไหนกัน ในวันกิยามะห์ คนจนๆจะถูกเรียก นะครับให้ปรากฏตัว ท่ามกลางผู้คนทั้งหลาย แล้วก็ถูกกล่าวว่าไอนะฟุกอรอ คนจนๆอยู่ตรงไหนกัน ในวันนี้ หะดีษก็เล่าต่อไปบอกว่าก็มีเสียง นะครับ พูดออกมาในวันนั้นบอกว่า มาดาอามินตุม พวกคนจนๆในขณะที่ใช้ชีวิตอยู่บนดุนยา ด้วยกับความจนเนี่ย ในวันที่ท่านจนเนี่ยท่านทำอะไรบ้าง ในขณะที่ท่านมีฐานะยากจนแล้วก็อยู่บนดุนยาเนี่ย ตลอดชีวิตอายุขัยของพวกท่าน ทำอะไรกัน คนจนๆในวันนั้นก็จะบอกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าร็อบบานา โอ้อัลลอฮฺครับ อิบตะไลนาเรารู้ว่าวันนั้นที่เรามีฐานะยากจนเนี่ยเพราะว่าอัลลอฮฺทดสอบกับพวกเรา เราอยู่กับความยากจน ทั้งชีวิตไม่ว่าจะเป็นภรรยาเป็นลูกเป็น พี่น้องนะครับเราอยู่กับความยากจนมาทั้งชีวิตของพวกเรา แต่เราอยู่แบบไหนแบบซอบัรนาเราไม่โวยวาย เราไม่โอดครวญ ต่อสิ่งที่อัลลอฮ์ ทดสอบกับพวกเรา วะวัลไลตะอัลอัมวาลวัสซุลตอนกอยรนา ซึ่งในวันนั้นเนี่ยอัลลอฮ์ทดสอบให้เราเป็นคนที่มีฐานะยากจน และอัลลอฮ์ก็ส่ง อำนาจส่งทรัพย์สินไปให้กับคนอื่นที่ไม่ใช่พวกเราให้เขาได้ปกครองได้เขา มีเงินใช้ ในชีวิตของพวกเขา เรารู้ นะครับเนี่ยคือบททดสอบที่อัลลอฮ์ส่งมาให้กับเราในขณะที่เราอยู่ บนดุนยา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยกล่าว พูดกับคนกลุ่มนั้นบอกว่าอะไรซอดักกะตุม พวกท่านเป็นคนพูด จริง เป็นคนพูดถูก ในสิ่งที่ฉันเห็นอยู่ในขณะที่พวกท่านอยู่บนดุนยา พวกท่านพอใจกับบททดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และฉันก็เชื่อและก็เห็นแล้วว่าพวกท่านอยู่กันแบบอดทนจริงๆแล้วก็มี อัลลอฮ์ก็เลยกล่าวกับคนกลุ่มนี้ว่ายังไงครับ ฟะยะดคูลูนันญันนะกับลันนาส อัลลอฮ์ก็จะให้คนกลุ่มนี้ที่เป็นคนยากจนได้เข้าสวรรค์ ก่อนใครครับก่อนคนอื่นๆที่ยังรอคิดบัญชีอยู่ นี่คือการให้เกียรติกับใครกับคนยากจน ฟะตะบกอชิดตะตุลฮิซาบิ หลังจากคนยากจนได้เดินเข้าไปในสวนสวรรค์เรียบร้อยแล้ว นะครับได้เดินเข้าไปในสวนสวรรค์ ตามที่อัลลอฮ์ได้จัดสรรไว้ให้ เนื่องจากเขา ไม่ต้อง ถูกสอบสวนอะไรมากมาย ที่เหลือคือใคร นั่นหมายความว่าคนที่ยังยืนอยู่ ยังไม่สามารถเดินไปไหนได้ก็คือกลุ่มคนที่ในหะดีษบอกว่าชิดตะตุลฮิซาบิอะลาดาวิลอัมวาลิวัสซุลตอน ก็จะเหลือคนที่เคยมีอำนาจบาดใหญ่อยู่บนดุนยา คนที่มีเงินมีทองอยู่บนดุนยาก็จะมีคนอยู่สองกลุ่มที่ยังไปไหนไม่ได้ หนึ่งคนร่ำรวย คนร่ำรวยสอง คนที่มีอำนาจ คนที่ปกครองคนอื่น อัลลอฮ์ยังไม่ให้ไปไหน เพราะคุณยังไม่ได้ถูกสอบสวนยังไม่ได้ถูกสอบถามยังไม่ได้ผ่านเกณฑ์ที่จะเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ให้คนจนๆไปก่อน หลังจากที่คนจนเข้าสวรรค์เรียบร้อยแล้ว อัลลอฮ์ก็ถามนะครับก็มีเสียงถามคนที่เหลืออยู่บอกว่า ฟะไอนัลมุมินูนเยามะอิดิน นะ พอเหลือชุดที่อยู่ก็คือคนที่มีเงินมีทองคนที่มีฐานะคนที่มีชื่อเสียงคนที่มีอำนาจอยู่ ก็จะมีคนกล่าวบอกว่า แล้วมุมินอยู่ตรงไหน นะ ถามท่านนบีว่าแล้วมุมินอยู่ตรงไหน ก็แล้วนบีก็บอกว่ายูดออุละฮุม กะรอซีมินนูริน แต่วันนั้น อัลลอฮ์จะเตรียม เก้าอี้เอาไว้ และเก้าอี้นั้นก็มีแสงสว่าง ที่สวยงาม มุซิลลุนอะลัยฮิมุลกอมามนะครับแล้วก็จะมีเมฆบัง มีร่มเงาให้กับเก้าอี้เหล่านั้น ยะกูนุดาลิกัลเยามุอักซอรุอะลัลมุมินีนะซาอะตัน มิน นะฮารินซึ่งในวันนั้นมุมินจะ มีช่วงเวลาที่สั้นที่สุด ในช่วงเวลาของกลางวันก็หมายถึงเขาจะอยู่ตรงนั้นแค่แป๊บเดียว นะครับแล้วก็อยู่ตรงนั้นแค่แป๊บเดียว ด้วยเหตุนี้เองเราจึงกำลังจะพูดถึง วันที่ง่าย ดุนยาเราอยู่ง่ายเมื่อไหร่ ไม่ต้องไปเบียดเบียนใครไม่ต้องไปแข่งแย่งชิงดีกับใครไม่ต้องไปอิจฉาใคร ในวันนั้น เราจะกลายเป็นบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้ เข้าสวรรค์ก่อนผู้อื่น ก่อนคนที่มีอำนาจมี บารมีมีเงินมีทอง นั่นคือกำลังใจของคนที่เป็นมุมิน วันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย กับการหาเงินจ่ายค่าไฟ วันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยกับการหาเงิน มาเลี้ยงดูครอบครัวซื้อข้าวอาหารการกิน ซื้อชุดนะครับหรือส่งลูกเรียนหนังสือ ซึ่งมันอาจจะต้อง ชักหน้าไม่ถึงหลัง แต่นั่นความเหนื่อยของเราถ้าเราอดทนต่ออัลลอฮ์ นะครับ ในวันกิยามะห์เราจะเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจัดที่นั่งเอาไว้ให้กับเรา กลายเป็นบุคคลที่เคลื่อน ทัพเข้าไปในสวรรค์ของอัลลอฮ์ได้ก่อน เราจึงเห็นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เคยขอดุอาบ่อยครั้งครับ ท่านเองได้เคยขอดุอาบ่อยครั้ง ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งเป็นดุอาที่ท่านเคยกล่าวบอกว่าอัลลอฮุมมะอา มันอามะนะบิกะ โอ้อัลลอฮ์ นะครับใครก็ตามที่ อีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะชะฮิดะอันนีรอซูลุกะและใครก็ตามที่เชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าความหมาย และเชื่อว่ารอซูลท่านนบีเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะฮับบิบอิลัยฮิลิกออะกะ และ นะครับถ้าใครเชื่ออัลลอฮ์เป็นพระเจ้านบีเป็นรอซูล หรือมุฮัมมัดเป็นรอซูลุลลอฮ์นะครับ ขอให้เขาได้รักในการที่จะไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะซะฮินอะลัยฮิกอฎออัก และก็ขอให้เขา ได้ง่ายดาย ในการถูกคิดบัญชี ในวันตัดสินนบีเป็นคำดุอาที่ท่านนบีขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าใครก็ตาม ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ใครก็ตามที่อีหม่านต่อท่านนบี ขอให้อัลลอฮ์รักกลุ่มชนเหล่านี้ และในวันกิยามะห์ขอให้เป็นกลุ่มชนที่อัลลอฮ์ พิพากษาอย่างง่ายดายวะอักลิลละฮูมินัดดุนยา และขอให้เขามีชีวิตที่ เพียงเล็กน้อยในดุนยา ก็คือมีทรัพย์ที่น้อย มีฐานะการเป็นอยู่ที่ ไม่ได้ใหญ่โตไม่ได้มากมายอะไร วะมันลัมยุมินบิกะ ส่วนใครก็ตามที่อยู่บนดุนยาแล้วไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ วะยัชฮะดุอันนีรอซูลุกและ ไม่เคยยอมรับว่าท่านรอซูลเนี่ยเป็น รอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นบีก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์บอกว่าฟะลา ตุฮับบิบอิลัยฮิลิกออัก ดังนั้น วันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยากจะเจอเขาหรือวันที่เขาตายอย่าให้วันที่เขาตายนั้นเป็นวันที่อัลลอฮ์ต้องการจะเจอเขา นะหรือคนกลุ่มนี้ที่เขาไม่ต้องการเจออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นให้เป็นการเจอที่เป็นการเจอที่ไม่อยากจะเจอเป็นการเจอด้วยกับความหมั่นไส้ ด้วยกับความไม่พอใจ วะลาตุซะฮิลอะลัยฮิและเวลาถูกสอบสวนอย่าให้อัลลอฮ์ สอบสวนหรือขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สอบสวนเขาอย่างหนักหน่วง นะครับกับหน้าที่ของเขาว่ากัตเซต ดุอาที่ต่อมาก็คือและให้การเป็นอยู่บนดุนยาของเขาเป็นการเป็นอยู่ที่ร่ำรวย ฟู่ฟ้า นะครับ นั่นคือดุอาที่ท่านนบีขอ ต่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นเราเอง นะครับไม่ใช่ว่าอิสลามปฏิเสธ การมีฐานะที่ดี แต่อิสลามกำลังจะบอกว่าเราอย่าไปหลงกับฐานะที่เรามีอยู่ เราอย่าไปหลงทรัพย์ที่เรามีอยู่ นะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นทางผ่านที่อัลลอฮ์มอบมาให้กับเรา เพื่อให้เราได้ไปส่งต่อให้กับคนอื่น ให้กับลูกให้กับภรรยาให้กับพ่อแม่ให้กับญาติพี่น้องให้กับคนยากจน ให้กับคนอื่นฉะนั้นถ้าเราทำได้แบบนี้เมื่อไหร่ เรากำลังไม่ใช่เป็นบุคคลที่หลงดุนยา นะครับเราจะเป็นบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลัง พอใจกับพวกเรานบีจึงพูด นะครับเป็นข้อเตือนสติบอกว่านิสัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงไม่ใช่บุคคลที่ กลัวว่ามนุษย์ จะอยู่กับความยากจนนบีไม่เคยกลัวว่าอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะมีฐานะยากจน อย่างที่เราได้เห็นครับว่า คนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ ทั้งที่พ่อแม่ ตอนที่มีชีวิตอยู่ นะครับ เป็นครอบครัวที่มีฐานะยากจน บางทีไม่มีบ้านจะอยู่ ไม่มีข้าวจะกิน ไม่มีอาหารไม่มีเสื้อผ้า แต่พอเวลาลูกโตขึ้นลูกหลานโตขึ้นกลับกลายเป็นหน้ามือไปหลังมือ นะครับมีบ้านมีรถมีธุรกิจใหญ่โต ฉะนั้นนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกครับว่า ฉันไม่กลัวว่าอุมมะห์ของฉันจะเป็นคนยากจน เพราะอะไรครับเพราะริซกีของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ประทานมาให้แก่แต่ละคนเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราจะจนเราก็จนเนื่องจากริซกีที่อัลลอฮ์ประทานมาให้กับเรา นะครับแต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกลัว ว่าเราจะเพลินอยู่กับดุนยา มนุษย์ส่วนใหญ่ที่หลงลืมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่มนุษย์ ที่ยากจน มนุษย์ที่ ลืมตัวเองส่วนใหญ่ไม่ใช่เป็นมนุษย์ที่ยากจน แต่เป็นมนุษย์ที่มีฐานะ ดีกว่าคนอื่น พระท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยบอกกับพวกเราบอกว่าอะไรครับ วันที่ท่านนบีแต่งตั้งท่านอาบาอุบัยดะห์อิบนุญะเราะห์ไปที่บะห์เรน นะครับอย่างที่เราได้เคยพูดกันนบีบอกว่า มันฟักรุอักชาอะลัยกุม ประชาชาติของฉันฉันไม่กลัวว่าเขาจะเป็นคนที่มีฐานะยากจน แต่ฉันกลัวว่า วันหนึ่งอัลลอฮ์ โยนริสกีให้กับพวกท่าน จาก มีเงินแค่100-200 บาทแต่วันหนึ่งขายที่ได้ ขายนาได้ 10-20 ล้าน นะครับหรือทำธุรกิจได้จนกระทั่ง ออเดอร์เต็มตลอด นะครับมีคนสั่งออเดอร์มากมาย นะครับนบีบอกว่าอะไรครับ วันที่ริสกีมันไหลเข้ามาในชีวิตของพวกเรา ฟะตานาฟะซูฮา พวกท่านก็จะ แข่งแย่งหาริสกีของอัลลอฮ์ จนกระทั่งลืมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลืมละหมาดลืมญาติพี่น้องลืมคนจนลืมเด็กกำพร้าลืมโรงเรียนสอนศาสนา ลืม คนที่ทำงาน ศาสนาลืมหมดไม่เห็นหัวใครนบีบอกว่าฉันกลัวพวกท่านแบบนี้มากกว่า พอสุดท้ายมันจะอะไรครับวะตุฮลิกะกุมทรัพย์ที่ได้มาแบบง่ายๆนี่แหละ แบบเทมานี่แหละครับมันจะทำให้พวกท่านหายนะ กับชีวิตของพวกเรา ฉะนั้น เราเอง จึงเป็นบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลังสอนกับพวกเรา ครับว่าท่านนบีไม่ได้กลัวความยากจนที่จะประสบกับพวกเรา นะครับเหมือนกับที่ท่าน อิบนุมาลิกหรืออัลฟอิบนุมาลิกได้บอกว่ากอมารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านนบียืนในกลุ่มของบรรดาซอฮาบะห์ เพื่อสอนเพื่อบอกเพื่อเตือน ในวันนั้นท่านนบีบอกว่าอัลฟักรุตะคอฟูนะ นะครับ พวกท่านกลัวอะไรระหว่างของสองสิ่ง หนึ่งกลัวว่าจะจน หรือ กลัวว่าจะรวยนบีเคยถามซอฮาบะห์บอกว่าท่านกลัวอะไรระหว่างกลัวจนกับกลัวว่าจะรวย นะครับกลัวว่าจะได้ธุรกิจ กับกลัวว่าจะไม่มีเงินพวกท่านกลัวอะไร นะครับ เพราะแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้ ทำให้พวกท่านสามารถที่จะพิชิต ประเทศที่ก้าวร้าว ต่อมุสลิมได้ก็คือเปอร์เซียกับโรม นะ วะตะซุบบะอะลัยกุมุดดุนยา วันที่ท่านพิชิตเปอร์เซียกับโรมได้เนี่ยซึ่งมีทรัพย์สมบัติมากมาย ในประเทศสองแคว้นนี้ นะโรมันก็มีทรัพย์เยอะเปอร์เซียก็มีทรัพย์เยอะ นะฉันกลัวอย่างเดียวว่า วันที่พวกท่านมีเงินนี่แหละ ฉันกลัวว่าท่านจะลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากกว่าความจนที่พวกท่านเคยประสบมา นั่นคือสิ่งที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกลัวกับพวกเรา กลัวว่าความรวยนี่แหละครับมันจะเป็นประตูปิด ช่องทางของการทำความดี ความรวย มันจะเป็นประตูที่ปิดความเป็นพี่น้อง ความรวยมันจะเป็นประตูที่ปิดระหว่างความนอบน้อมถ่อมตน กับคนในสังคมฉะนั้นนบีจึงไม่ได้กลัวความยากจนกับพวกเรา แต่นบีกลัวว่า ความศรีวิไลที่มันเข้ามาในชีวิตเรา มันจะทำให้ชีวิตของพวกเราลืม ความเป็นมนุษย์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างพวกเรามา แล้วเราก็จะสำลักความสุขบนดุนยา สำลักความรวยที่อัลลอฮฺ ประทานมาให้กับเราจนทำให้เรานั้นบางครั้งอาจจะทิ้งศาสนาของอัลลอฮ์เพียงเพื่อหยิบดุนยา ในช่วงเวลาอีกแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นเอง ฉะนั้น ความมุ่งหวังของท่านนบีกับตัวพวกเราก็คือให้เป็นคนที่ ยากจน หรืออ่อนน้อมถ่อมตนเราจะเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ให้เกียรติกับพวกเราครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์